ชมสวนกันต่อจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ข้างบ้านค่ะจ้ะก็ปลูกไว้เยอะเลยจ้ะในข้างบ้าน นี่ของข้างบ้านก็จ้ะ ของน้องก็ น้อยหน่าปีนี้ดีใจจ้ะน้อยหน่าติดลูกเยอะมากเลย ปีที่แล้วได้กินไม่กี่ลูกเองแต่หวานจะหวาน เพราะว่าเป็นน้อยหน่าฝ้าย ลูกใหญ่เนื้อเยอะจ้ะ นี่ก็เป็นมะเขือจ้ะ มุดป่าก่อน <laughs> นี่ก็เอามาจากบ้านพี่สาวจ้ะคือ ต้นพริกไทยค่ะเรียกต้นพริกไทยเนาะ <laughs> ปลูกสวน อันนี้ก็ปลูกไว้มันจะได้กินลูกไหมแต่ก็ดูออกดอกนะจ๊ะเนี่ย มะเขือ จ้ะ อันนี้ก็มะละกอจ้ะ มะเขืออันนี้น่ะที่ลูกดกๆอ่ะ ลูกจะติดลูกให้กินไหม เออน่ะก็ติดลูกนึงแล้วนะ <laughs> จ้ะ มันอยู่ใต้ต้นน้อยหนาจ้ะ เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ปลูกทุกอย่าง ปลูกจนพ่อบ้านบ่นปลูกไม่รู้ได้กินหรือเปล่าลงทุนปุ๋ย คอกวัวปุ๋ยขี้วัวไปตั้งเยอะจ้ะปุ๋ยคอก ปุ๋ยเม็ด <laughs> คนเราปลูกก็รักมันน่ะเนาะต้นไม้น่ะจ้ะนะ อู้ยุง นี่ก็ต้น กระโดนจ้ะ กระโดน ต้นนี้ออกใบออกยอดให้กินตลอดเลยค่ะ ออกยอดเยอะมาก เมื่อกี้ก็อัดไปแต่คงลงไม่ได้เพราะไก่มันตีกัน <laughs> ไก่ข้างบ้านมันตีกันก็คงลงคลิปไม่ได้จ้ะ อุ้ยยุงค่ะยุงลายเยอะมาก จ้ะน้อยนา ดกค่ะลูกดกมาก ลูกดกหลังบ้านจ้ะ ก็อยู่แบบพอเพียงนะเก็บผักเก็บหญ้าแถวนี้แหละค่ะต้มกิน ดีใจน้อยหน่าติดลูกเยอะมากเลยนะ <laughs> ปีนี้น้องดีใจมากน้อยหน่าน้องติดลูกเยอะ ต้นพริกไทยค่ะ ต้นพริกไทย อันนี้กระโดนจ้ะกระโดน กระโดนจ้ะกระโดน คิดถึงกุ้งเต้นเนาะ ไปบ้านเลยกินกุ้งเต้นมาที่นี่ไม่มีกุ้งเต้นให้กินเลย <laughs> กระโดนออกยอดเยอะจ้ะนี่งามเพิ่งเด็ดไปจ้ะเดี๋ยวก็แตกอีก เพิ่งเด็ดไปจ้ะ แต่มันก็แตกให้กินอีก <laughs> น้อยนาจ้ะน้อยนา กระโดนจ้ะ คิดถึงกุ้งเต้นที่บ้านไปเมื่อกี้กินทุกวันเลยจ้ะ พอมากลับมาสระบุรีไม่มีกุ้งเต้น ขายอ่ะ นี่กับมะละกอก็คงจะได้กินยังมั้งออกดอกแล้วเนาะ จ้ะ นี่ก็ ผักกระแยงจ้ะ ที่เอาไปทำกับเมนูกับข้าวอยู่เรื่อยจ้ะเพราะว่า มันงามจ้ะใส่ขี้วัวให้ปุ๋ยคอก ก็งามจ้ะ พริกขี้หนูสวนก็ออกลูกเต็มอยู่จ้ะ อันนี้ก็ต้นมะดันมาจากบ้านนะจ๊ะมะดัน เอามาปลูกก็เริ่มงามแล้วจ้ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งจะมะดัน ปลูกมะนาวจ้ะมะนาว ก็ไม่ดกจากปีนี้แต่ก็ ลูกคงได้กินอยู่มั้งนะ แต่น้ำดีอยู่จ้ะน้ำดีอยู่ กระแยงจ้ะกระแยงสวยจ้ะกระแยงสวยมาก เพิ่งตัดไปก็จะแตกอีกแล้วจ้ะ สวยงาม นี่ก็ พริกขี้หนูสวนจ้ะดกอยู่ พริกขี้หนูสวนดกอยู่จ้ะ แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะมัน พอจะแดงหน่อยมันก็ร่วงจ้ะไม่เข้าใจพริกเหมือนกันจ้ะนี่ พอมันแก่แล้วมันร่วงจ้ะ โอ้ เหงื่อก็ตา ร้อนจ้ะร้อนครึ้มๆแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า <laughs> ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจปลูกแล้ว ผลผลิตถึงจะไม่เยอะแต่ก็ดีใจจ้ะ นี่กับมะละกอค่ะ คงจะได้กินอยู่มั้งเนาะ ออกลูกอยู่สองต้น อีกต้นนึงมันขึ้นคู่กันจะถอนออกก็เสียดายจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีหลายต้นโอ้ยุงลายมันตามน้องจริงๆเลย <laughs> จ้านี่ <coughs> กินนี่จ้ะ <laughs> ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองปลูกเนาะ นี่ก็ข้างบ้านจ้ะ ตอนมาดายหญ้าไว้ก็เลยมาลงไว้หลายอย่างจ้ะ มี ลงถั่วไว้จ้ะ นี่ก็ถั่ว โอ้ยไม่ทันเท่าไหร่นอนมาแล้วนี่ อึ๊บ นี่จ้ะ ลงมะเขือไว้ลงพริกจ้ะ พริกต้นนี้ก็ดกจ้ะ ดกค่ะ <laughs> ดกดีจัง พริกขี้หนูสวนจ้ะ จากมุมนี้มาดายหญ้าไว้แล้วก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่จ้ะ ค่ะ ปลูกไว้เยอะจ้ะ ปลูกมะเขือ จ้ะ ปลูกพริก ปลูกมะละกอไว้จ้ะ นี่ก็ขนุน ปีนี้ลูกที่ถ่ายให้ดูน่ะ ผ่าไม่ได้เรื่องเลยสักลูกนะคะ เพราะว่าเนื้อไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ปีนี้ไม่ได้กินสักลูกเลย เพราะว่าเนื้อมันไม่ดี จ้ะ ปลูกไว้ เขียวๆนี่ก็กันไก่จ้ะ ข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่ไว้จ้ะ ก็เลยกันไว้หน่อย ร้อนจ้ะ <laughs> จ้ะ อย่างนั้นน้องก็จบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่า พาชมเดี๋ยวจะเบื่อกันจ้ะ <laughs> ถ้าดูแล้วก็สงสารน้องก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะ แล้วก็ คลิปนิกรทำอาหารกินแบบบ้านๆนะคะ ถ้า กดช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ความหวังยังยาวไกลค่ะ <laughs> ทำ YouTube อะ แต่ก็ จะทำต่อไปค่ะ เพราะว่าเราได้ทำแล้ว อย่างนั้นก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ